สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ โอ้ยร้อน <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยนะคะ เพื่อนๆ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยค่ะ ขอ อนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆว่าเบื้องบนมีสิ่งใดจะบอก ผ่านพลังงานแห่งไพ่ ญาณโลกท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกเนาะ ขอให้ท่านบอกทั้งทางเรื่อง เรื่องทางโลกทางธรรม การเงินการงานความรักความสัมพันธ์ หรือมีสิ่งใดที่อยากออกมาเตือนนะคะ ขอเป็นพลังบุญพลังบวก ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เพื่อนรับไปแต่พลังบุญพลังบวกเท่านั้นค่ะ สาธุสาธุนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ใต้สำรับ ช่างคล้ายกันเหลือเกิน พลังงานในวันนี้เป็นของผู้ใดเอ่ย เจ้าของคลิป เจ้าของคลิป อืม เฉพาะเจาะจงไหมคะ จริงๆไม่ว่าจะเป็นใครเราว่าทุกท่านมีเสน่ห์ทางวาจาหมดแหละ คือแต่ละท่านไม่ธรรมดาแล้วกัน เพียงแต่ว่าจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง อันนั้นน่ะคือลักษณะเด่นของเพื่อนๆเลยที่ท่านบอก มันเป็น มันเป็นเส้นทางที่เพื่อนๆจะเจริญก้าวหน้าให้ ให้ใช้วาจาที่เป็นเลิศเนี่ย ให้ใช้ให้ ให้ขุดขึ้นมาใช้ดีกว่า <laughs> ให้ขุดขึ้นมาใช้ มันเป็นเส้นทางแห่งศรัทธาที่ปลุกปลุกปลุกเหมือนปลุกพลังบรรพชนน่ะตอนนี้นะ เนี่ยเป็นพลังเอาเก่าแก่โซโอเลย เป็นพลังเก่าแก่ที่ปลุกพลังบรรพชน มันจะเปิดประตูสู่โชคลาภให้เพื่อนๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะหลอมรวมจิตวิญญาณด้วยนะ ให้เพื่อนๆก้าวต่อไปข้างหน้าได้ มัน บอกอะไรบอกถึงการปกป้องการ การปกป้องการเปลี่ยนผ่านก้าวไปสู่มิติใหม่ของชีวิตอะค่ะเพื่อนๆนะ มันเป็น มันเป็นบันไดที่เพื่อนจะเติบโตสู่ สู่ความ มั่นคงมั่นคงทั้งทางเรื่องทางโลกและทั้งเรื่องจิตวิญญาณมันจะสูงขึ้นไปอ่ะมันจะอยู่ในพลังงานที่สูงขึ้นอ่ะมัน พลังงานที่อยู่ด้านในมันก้าวหน้า ข้างนอกก็จะก้าวหน้าเช่นกันเพราะฉะนั้นอะไรที่สรรสร้างได้สร้าง เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงพลังงานไอ้ สังเนี่ยค่ะเขาใช้เฉพาะแบบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนาะเพราะฉะนั้นเก้าแปดเนี่ยสอนสรรสร้างเนี่ยเป็นอะไรที่สังสื่อถึงการเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเขาพามาจะใช้เป่าเป่าสังเนาะก็ซึ่งไม่ไม่ได้เห็นมากนักมันต้องในพิธีเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นอะสิ่งนี้เขาบอกบ่งบอกถึงเพื่อนๆอะ เปิดรับพรแล้วมีพลังแห่งอนันตจักรวาลมาครูบาอาจารย์ท่านสนับสนุนเนาะ มีพลังงานของพ่อปู่เนาะมรดกตกทอดนี่พลังงานของครูบาอาจารย์ การสนับสนุนมีครูทางธรรมอะค่ะเหมือนเปิดเปิดพลังชี้นำให้เพื่อนๆนะมีครูทางธรรมด้วยมีเรื่องทางโลกทางธรรมมีทางธรรมเปิดพลังแล้วก็ท่านท่านแบบดิวอะดิวว่าทุกเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่เพื่อนๆร้องขอนั่นแหละนะเพราะฉะนั้น ความขยันอดทน นะคะ การทำงานอย่างใช้จิตวิญญาณทำงานเลยนะใช้จิตวิญญาณนะไม่ได้ทำเช้าชามเย็นชามทำงานแบบใช้จิตวิญญาณเบื้องบนเห็นมันจะเป็นการเผชิญก้าวหน้าเผชิญหน้ากับเงาปลดปล่อยความคิดต่างๆได้รับการเยียวยาเพราะฉะนั้นการทำงานของเพื่อนแน่นอนมันเด่นมีวาจาเป็นเลิศมีความเจริญก้าวหน้าครูบาอาจารย์ก็ช่วยเหลือเพราะนั้นก็ตอนนี้ก็ต้องปฏิบัติให้มากนะเหมาะกับการทำงานที่มีรากฐานคือผู้ที่มีรากฐานทางจิตวิญญาณ งานช่วยเหลืองานบำบัดงานสร้างสรรค์อะไรที่มีความหมายอะเพื่อนๆทำได้ได้ดีมากๆค่ะนะ ก็ มันเชื่อมโยงกับคารุครูบาอาจารย์ท่านจะนำทางให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจอย่างมั่นคงอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้แบบเราขยันแบบผึ้งเนาะ ถ้าวันนี้เราขยันแบบผึ้งมันจะทำให้เราแบบอดทน <laughs> อดทน ทำให้เราอดทนแล้วนำไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงการเงินตอนนี้เปิดรับโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยค่ะเพื่อนๆนะแบบ ตั้งใจบูชาสวดมนต์ภาวนาปล่อยวางอดีตไปปล่อยวางความกลัวไป <laughs> ความกลัวความกลัวกลัวแบบอาจจะมีคนกลัวพลังงานที่มองไม่เห็นอะพลังงานทึบแสงพลังงานโปร่งแสงอะปล่อยวางความกลัวตรงนั้นนะที่พูดพูดอยู่เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆเปิดรับโอกาสใหม่เพื่อนๆมีเซนส์ไงมี sixth sense ไงเพราะนั้นน่าจะรู้ไงบางทีก็มีความกลัวตรงนั้นเข้ามาเหมือนกันทำงานด้วยจิตวิญญาณนำไปสู่ การทำงานที่มีจิต การทำงานที่ใช้จิตวิญญาณทำงานของเพื่อนๆมันจะนำไปสู่รายได้ที่มีความหมายมั่นคงยั่งยืนเนาะมันไม่ใช่แค่แค่ทรัพย์ภายในไอ้ทรัพย์ภายนอกมันเป็นทรัพย์ภายในด้วยเพราะนั้นน่ะเพื่อนๆคะความรักความปรารถนาดีที่เพื่อนๆมีให้ตัวเองเยียวยาตัวเองได้มันส่งไปถึงผู้อื่นได้มันมี impact มากๆมันมีผลกระทบที่เพื่อนๆได้สามารถปลดปล่อยเงาในใจ เปิดการเชื่อมโยงพลังงานกับบรรพชนมันจะมั่นคงขึ้น อย่าลืมที่จะบูชาตั้งจิตอธิษฐานนะให้นำพาเราไปสู่ สู่ทางที่ดีชีวิตคู่ที่ดีอนาคตที่ดีนะใครอยากมีครอบครัวก็ขอไปถึงพ่อแม่สามีพ่อแม่ภรรยาที่เขารักปรารถนาดีกับเราเนาะไม่ให้มีเรื่องมีราวใดๆต่อกันนะสอดมันมันให้นำความสอดคล้องทางจิตวิญญาณเข้ามาให้เชื่อมโยงกับพลังงานบรรพชนบรรพบุรุษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาลเลยนะมาร่วมกันช่วยเพื่อนๆค่ะนะให้ก้าวขึ้นสู่ระดับ จิตใต้สำนึกการตื่นรู้อีกเลเวลด้วยศรัทธาและบูชาอย่างตั้งใจค่ะขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพังนะคะขอบพระคุณที่เพื่อนๆมาติดตามค่ะกลับมาติดตามนะการเดินทางในเส้นทางแห่งศรัทธาแห่งแรงบันดาลใจนี้ค่ะขอบพระคุณที่ร่วมกันในการเชื่อมโยงพลังงานกับอนันตจักรวาลขอให้ทุกๆวันของเพื่อนๆเต็มไปด้วยพลังรักเมตตาศรัทธานะแล้วก็ให้ชีวิต มีแต่โชคลาภชีวิตงดงามอยู่เสมอค่ะบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพังนะคะถึงซึ่งอริยทรัพย์ทางทางโลกและทางธรรมร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีค่ะสาธุสาธุค่ะเราเจอกัน